สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้คนส่องไพร กับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้จะขอนำท่านนะครับมาพบกับนะครับคณะสิงโตดอกเหมยนะครับนาจากอุปรากรจีนนะครับมาแสดงสิงโตปะทะนาจานะครับในงานนะครับ ฉลองเจ้าพ่อศรีนครเตาท้าวเธอนะครับและงานงิ้วอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับงานนี้โอ้โหท่านผู้ชมนะครับห้ามพลาดนะครับติดตามดูนะครับว่าโอ้โหมังกรกับนาจานี่จะปะทะกันจะมันขนาดไหนนะครับพบและชมกันได้เลยครับเชิญครับ
วันนี้ไม่ต้องไปชมถึงนครสวรรค์ นะครับมาชมที่รัตนบุรี นาจาจำลองของเรา โอ้โห เอาละครับมาแล้ว เออไล่ลำลูกแก้ววิเศษ หลอกล่อพญามังกร ให้ออกจากถ้ำ ตามหาลูกแก้ววิเศษ เมื่อนาจาได้ครอบครองลูกแก้ว เกิดอภินิหารเหาะเหินเดินอากาศ พบว่าลูกแก้ววิเศษนั้น อยู่กับเด็กคนหนึ่ง จึงเกิดความโมโห เข้าแย่งชิงลูกแก้ว ไม่ว่าลูกแก้วจะไปทางไหน พญามังกรจะต้องตามไปทางนั้น เอาละครับก็มาชมการคำนับ คำนับที่หนึ่งมั่งมีสีสุข คำนับที่สองร่ำรวยเงินทอง คำนับที่สามโชคลาภเพิ่มพูน คำนับที่สี่ ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆครับปรบมือดังๆ โอ้โหพญามังกรอวยพรแล้ว ฉากนี้มาชม มังกรตื่นนอนนะ ดูได้ว่ามังกรตื่นนอนนี่เขาจะตื่นกันแบบไหน มังกรก็หลับตอนนี้มังกรหลับสนิท นาจาก็กำลังหลอกล่อให้พญามังกร ได้ตื่นนอนขึ้นมา ย่องไปเบาๆย่องไปเบาๆเออ ลูกแก้ววิเศษ หลอกล่อให้พญามังกร ดูได้ว่าพญามังกรตื่นขึ้นมาเอาใครมาหลอกล่อเอองานที่เออ เอาละครับอ้าว เดี๋ยวมาดูครับพญามังกรตื่นนอนชกไปที่หางเออ หลอกล่อพญามังกร จะฉกเอาลูกแก้ว ฉกผิดไปฉกเอาหางตัวเอง ค่อยๆลุกขึ้นมาทีละไม้ทีละคน นี่คือพญามังกรตื่นนอน นะครับก็เป็นมังกรตื่นนอนนะครับลุกขึ้นมาทีละคนละคน แล้วก็ออกเลื้อย นะครับตามลูกแก้ววิเศษไป นะครับเขาบอกว่ามังกรนั้น มีสัตว์ถึงเจ็ดชนิดนะครับรวมกันอยู่ในตัวมังกร หน้าเป็นวัวลำตัวเป็นงูเกล็ดเป็นปลา เขาเป็นกวาง มีดวงตาแดงฉานเหมือนพญาราชสีห์ มีอุ้งเท้าเหมือนพยัคฆ์หรือว่าเสือ มีเล็บคมกริบดังพญาเหยี่ยว นะครับก็เป็นสัตว์เจ็ดชนิดด้วยกัน นะครับรวมอยู่ในมังกรเรียก ว่าเล็กนะครับหรือว่ามังกรทอง อ้าวมังกรสะบัดตัว โอ้โหแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น นะครับในตำนานท่านกล่าวไว้ ครับมังกรนั้นเป็นสัตว์ในเพศนิยาย ไปหลอกล่อให้สวดหาง เออหลอกล่อสวดหาง มาแล้วครับสวดหางมาแล้ว นะครับนาจาเราก็ไปหลอกล่อ นะครับหางมังกรครับจะต้องตามเออ เพื่อจะทอด เอาลูกแก้วนั้นมาเข้าปากให้ได้ แต่นาจาครับ หลอกให้ลอกหัวไปเลย เออหลอกให้ลอกหัว เรามาดูการพลิกหัวครับแข็งแกร่งคนเดียวเออ นะครับเดี๋ยวมาชมครับว่าพญามังกร ขึ้นภูเขา เขาขึ้นกันแบบไหนจับตาดู มาแล้วครับพญามังกร มาแล้ว เออ นี่นะครับมังกรขึ้นภูเขา โอ้โห เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง พญามังกรขึ้นภูเขา เองทั้งคู่นะครับท่านใดอยาก จะได้หนวดมังกร เขาบอกว่าหนวดมังกรนี่สามารถขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายได้ เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือ บุตรหลานของท่าน ตื่นขึ้นมากลางดึกร้องไห้กระจองงองแงไม่ทราบสาเหตุ เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือเอาไว้ หรือจะไปผูกกระจกส่องหลังรถยนต์ เดินทางกลางดึกดื่น ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ หรือจะไปผูกที่บ้าน พลังงานที่แอบแฝงอยู่ โดยที่ท่าน สิ่งชั่วร้ายได้นะครับ มาดูครับลุยไฟครับมังกรลุยภูไฟ มังกรลุยภูไฟครับ นะครับก็มีพญามังกรนี่ครับที่เล่นกับไฟ เดี๋ยวท่านใดอยากจะได้หนวด ก็เป็นธรรมเนียมจีน เอาอั่งเปาใส่ปากมังกรครับแล้วก็รับหนวด รับหนวดมังกรนะครับ นะครับเราเอาหนวดตัวที่แห่เมื่อเช้านี้นะครับมาแจก สิ่งชั่วร้ายได้ แล้วตอนนี้เราจะจัดฉาก นะครับเดี๋ยวมาชมครับมังกรพันเสา ตอนนี้มีเวลาครับ หรือจะไปผูกไว้ที่บ้าน พลังงานที่แอบแฝงอยู่โดยที่ท่านมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เดี๋ยวฉากนี้ครับมาชมมังกรพันเสา เขาบอกว่ามังกรนั้นเป็นสัตว์มหาบารมี นะครับ หน้าที่การงาน นะครับเดี๋ยวขอพรพญามังกรได้นะครับพญามังกรขึ้นพันเสา ให้ท่านอธิษฐานในใจ ท่านจะเห็นครับนักแสดงของเรา จัดฉากครับขึ้นเสา รูปลักษณ์แบบนี้ครับพญามังกรพันเสา พญามังกรพันเสาจำลองมานะครับ เพื่อจัดจัดแสดงชุด มังกรเบิกฟ้ามหามงคล นะครับเพื่ออวยพรให้กับ พี่น้องทุกท่าน มั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง นะครับนึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหน้าที่การงานต่างๆ ขอขอบคุณครับคณะกรรมการเผาน้ำทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง นะครับมาทำการแสดง ถวายศาลเจ้าพ่อ ศรีนครเตาท้าวเธอ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอบคุณผู้สนับสนุน นะครับเทศกาลงานงิ้ว นะครับก็มาแจกส่วน ทางด้านนี้บ้างนะ เดี๋ยวจะได้ชม นาจา เพื่อแย่งชิงลูกแก้ววิเศษ นะครับต้องมีพระโพธิสัตว์กวนอิม นะครับมาระงับศึก ระหว่างเทพมังกรทองกับเทพนาจา ขึ้นไปแล้วครับ ท่านจะมองออกนะครับว่าทุกศาลเจ้าต้องมี นะครับรูปลักษณ์แบบนี้ นะครับเสาที่งกติง นะครับหรือเสาตะเกียงวิเศษ นะครับอวยพรให้กับพี่น้องทุกท่าน ที่อยู่หน้านะครับก็กำลังพันเสา นะครับพันเสาขึ้นไปเรื่อยๆพญามังกร นะครับมีกล้องโทรศัพท์มือถือ ภายหลัง นะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ชม นะครับว่าความยิ่งใหญ่ นะครับของ เทศกาลงานนี้ครับ ให้ชาวโลกเขารู้ครับ ว่ายิ่งใหญ่อลังการ นะโดยคณะกรรมการเผ่าน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลเจ้าพ่อศรีนครเตา ท้าวเธอ นาจาก็หลอกล่อ หลอกล่อพญามังกรครับเดี๋ยวดูว่า พญามังกรจะ แสดงอภินิหารอะไร เออแย่มังกรอยู่พญามังกรก็โหพ่นไฟใส่ พญามังกรพ่นไฟ โอ้โหจะทำจะหลอกกัน เทศกาลงานงิ้วของพี่น้องชาวรัตนบุรี ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง โดยเรื่องราวมังกรทอง สอนโดยคณะกรรมการเผ่าน้ำ ไปลง นะครับตรงผ้าไทยโบกสะบัดดูท่าคน เออจุดพลุฉลองฉลอง นะครับจุดมังกรโบก ความมหามงคล ขอพรกับเทพมังกร นะครับเดี๋ยวมังกรจะปล่อยป้าย นะครับปล่อยป้ายอวยพรให้กับคณะกรรมการเถาน้ำ พญามังกรพ่นน้ำมนต์ครับ เข้ามารับน้ำมนต์ได้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันนะครับ ครับมังกรพ่นไฟ จบไปแล้ววันนี้พ่นน้ำดับพิษไฟ นะครับเป็นน้ำพระพุทธมนต์ นะครับที่ออกจากปากพญามังกรนะครับ ความเป็นสิริมงคล ร่มเย็นผาสุข ความอุดมสมบูรณ์นะครับของสถานที่แห่งนี้ แล้วก็พ่นน้ำมนต์ไปที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวปล่อยคุณทวี อายุมั่นขวัญยืน ปรบมือดังๆให้พญามังกร นะครับเฉลิมฉลองเทศกาลงานนี้ ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลเจ้าพ่อศรีนครเตาเท้าเธอ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการเผาน้ำนะครับ
ก้าวไกลร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
การแสดงในวันนี้นะครับ สิงโตดอกเหมยของเราเนี่ยเป็นชุดที่เพิ่งได้แชมป์ถ้วย
เฮงเฮงเฮง
พระราชทาน นานาชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับถ้วยของ
รวยรวย
สมเด็จพระเทพครับ แล้วก็
รวย
จากการแข่งขัน เจ็ดประเทศ สิบเอ็ดทีมนะ
นะครับทางทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทองนะครับ
คืนนี้ไฮไลท์ของเราก็คือ สิงโตคณะนี้เนี่ย
หาก
คือ
ผิดพลาดประการใดหรือวาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับ
เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็กำลังจะไปส่ง ส่งไปแข่งที่ต่างประเทศนะ
ทางทีมงานลูกเจ้าพ่อมังกรทอง
ส่งไปแข่งที่สิงคโปร์มาเลเซีย
นะครับ
ก็คือคณะนี้ครับมาแสดงที่นี่เลยครับ
ขอกราบอภัยไว้เพียงเท่านี้นะคะรถรุ่น
ครับ ถ้าเกิดจะติดต่อก็โทรเบอร์โทรผมนะครับ
เลขทะเบียนนะครับกอไก่
ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
ชอชิงนะครับ
เป็ดครับ
แปดสี่สี่
ผมชื่อพิระพัฒน์นนท์อนันต์กวินชื่อเป็ดนะครับ
ราชสีมานะครับ ช่วยอย่างคุณให้หน่อยนะครับ
อุปนายกสมาคมอุปรากรจีนครับ
และ โตโยต้าวีโก้
ครับเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมแหม่ดูแล้วก็ตื่นเต้นไปตามๆกันนะครับโอ้โหมังกรปะทะนาจานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมผมถือว่าทุกท่านนะครับมีโชคนะครับลาภเพิ่มพูนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับกับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะมาถึงนี้นะครับสำหรับรายการคนส่องไพรวันนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันในเรื่องราวต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ